มาดูที่แกรี่เกนสเลอร์นะครับ คุณแกรี่เกนสเลอร์ครับ แกก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่า Bitcoin ไม่น่าเลยนะ เป็นอะไรที่ไม่ดีนะฮะ เป็น speculative volatility นะครับ เป็นการเก็งกำไร เป็นอะไรที่มันผันผวนสูง เป็นทรัพย์เสี่ยงไม่ควรเล่นอย่างยิ่ง
I think the whole crypto field has challenges. The whole field is rife with abuses and fraud. Look at the
คำพูดก็ไม่ผ่านนะ The whole field ทั้งหมดเลยนะคริปโตเคอเรนซีทั้งหมดเลยนะ มันเต็มไปด้วย fraud มันเต็มไปด้วยการฉ้อโกง
series of bankruptcies
มันเป็น series of bankruptcy นะ เรื่องของการล้มละลาย
in 22 and 23 when investors weren't
ในปี 2022-2023
getting the proper disclosures from the middle of the market, the intermediaries. And by the way, for the viewing public, this is not that decentralized. That's part
บอกได้เลยนะ ไอ้คริปโตเคอเรนซีอะไร decentralize เนี่ย มันไม่ได้ decentralize อะไรขนาดนั้นหรอก
of the Satoshi Nakamoto and the folklore of decentralization.
ไอ้ซาโตชินากาโมโตะอะไรนั่นน่ะนะ มันก็ไม่ได้ไอ้ concept อะไรนะ decentralization เนี่ย มันไม่ได้ขนาดนั้นนะ
But in the middle, there are intermediaries that are pooling together your hard-earned assets, not maybe not Jennifer's, but the hard-earned assets, and pulling them together and not giving you the proper disclosures. And they're doing things that we would never allow the New York Stock Exchange to do. They're trading against you. They're
แล้วสุดท้ายมันนำพามาสู่ซึ่งการฉ้อโกงบางอย่าง แล้วก็เข้าไป regulate ลำบากนะฮะ มันจะทำแบบเดียวกับ New York Stock Exchange ไม่ได้นะฮะ Bitcoin มันหรือว่า Cryptocurrency มันทำแบบนั้นไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นความเสี่ยงสุดๆเลย
commingling your funds.
มันเอาเงินของคุณไปใช้นะ
They're
โดยที่ไม่บอก commingling your fund
maybe lending your funds out.
แล้วก็เอาเงินของคุณเนี่ยไปส่งต่อให้คนอื่นไปปล่อยกู้ต่อ
They're operating as a clearinghouse, a broker, a dealer, an
ไปเป็น dealer broker อะไรเงี้ยนะฮะ
exchange. I think that puts the investing public at risk.
แล้วสุดท้ายมันทำให้ทุกคนอยู่ในความเสี่ยงนะ อันนี้คือสิ่งที่คุณแกรี่สรุปล่าสุดเลยนะฮะ เราจะเห็น 2 กระแสนะ คนที่ออกมาต่อต้านด้วยเช่นเดียวกันนะ ผมไม่ค่อยอยากจะนำเสนอด้านใดด้านหนึ่งนะ ก็นำเสนอทุกด้านแหละ ใครมาพูดอะไรก็นำเสนอหมด เพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณกันเองแล้วกันนะครับ